ไม่ทันแล้วเหรอครับเนี่ย
อ๋อสองตัวนี้ครับ
เอ้ยมันดาวสองแล้วนะ
เออเป็นพี่คนเดียวครับ <laughs>
เฮ้ยไม่เป็นไรครับทุกคนไว้ใจผมครับ
เป็นพี่ผมพร้อมแล้วครับ
ไว้ใจผมครับโอ้โห
เอ้ยโอ้โหเกิดมา
ฝากด้วย ไม่ใช่ ต่อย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 
บัตรเท้าแตก <laughs> ลุมโซมบัตรเท้า <laughs> เฮ้ยแฮมล็อกแฮมล็อก เฮ้ยผ่านไปเด้อมา
เอ้ย เอ้ยมันมีปืนมันมีปืน
ก็แตกก็แตกก็แตกดาวดาวดาวเหลือตัวเดียวแฮมล็อกแฮมล็อก
กำลังไปกำลังไปโอ้ลุกขึ้นมาโป้
เฮ้ยไม่ใช่ตรงนี้ ไอ้เหี้ยชุบเหี้ยอะไรตรงนี้
ดาวตายหมดครับตายหมดครับตายหมด
ตรงนี้อ้าวตายแล้ว
ตายหมดครับ
มึงบ้าไปอยู่
อุ้ย
ดูจากทรงแล้วนะครับ
มีเกาะให้นะครับ
น่าจะได้ ร้องเออไปพี่ถอยดีกว่า
โกเข้ามา
โอ้ย
เอ้า
พี่เข้าไปทำไมเลยนะ
เฮ้ย
กำลังไป
จะบอกว่าไอ้เบสเมื่อกี้โลมากหามัน แล้วเกาะกูไปไหนวะ
ไป ลงไปโกจะ
ผมไม่น่าลงมาเลย
สุดยอด
ตายสอง ตายสามมุกตี้มาเลย
มา
มาเลย
เลย
พีคิปเปอร์
มาชุบกูเลย
มาเลย บอกเลยแป๊บหนึ่ง มึงเป็นใครอ่ะ
มึง
เยี่ยมวะ
เฮ้ยพี่ต้น
พีคิปเปอร์โก
คิวลีดเดอร์ มาชุบ
มันจะชุบอะไรขนาดนั้นมันดาวแล้ว
พี่มาชุบเอ้ยมาดาเออมาชุบ
เฮ้ยหมอ Are you sure? โอเค จะชุบก็ชุบ
พี่มาละ
ลุกโอ้ลุก ลุก
กูรู้ได้แป๊บเดียวเอง
ไปหมอ ตัวใครตัวมัน เขาออกมาหมอออกมา
นั่นไม่ทัน มันปาระเบิดไฟ
กอแตกกอแตก ก่อแตกสอง ดาวหนึ่ง
เฮ้ยเฮ้ยพี่
ตายซะ
ตายสองตายสอง
ผมมาให้ผมมาให้ผมมาให้จะไม่มีใครทำอะไรพี่ได้ ไม่มี
หมอ
ไม่มีมาแล้ว
เฮ้ยมันไม่
ไม่เห็น จ้ะจ้ะ
เออสวัสดีครับไอ้ อะ
โอ้โห โอ้ดีเลยดีเลยไอ้จุ
แล้ว พี่เลยพี่อยู่ยังไง ไม่ใช่แล้ว
เฮ้ยมันขี่สลิงตามมาพี่
ลาก่อนนะ
อย่ามัวแต่เล่นไง เนี่ยพี่มัวแต่เล่นเองจัง
เฮ้ยมีคนกดไอซีมา
กูมัวแต่เล่นตรงไหนคือหนีก็คือหนี
พี่มัวแต่เล่นเหรอพี่ไปต่อยมันอยู่นั่นเหรอ
<laughs> เฮ้ยแต่ก็ได้นะเว้ย
โอเคอัพแล้ว
พลังแห่งบัวขาว
แล้ว เหลือเราหนึ่งคน
เฮ้ย
แสดงว่าเราทำผลงานได้ดีสุด
เฮ้ย
ไม่เอ้ย
เอ้า พอแล้วอย่าต่อยมันสงสารโอ้โหเดี๋ยวช็อตเอง เอ้าใครดาว
ตัวหลัง ด้าน
พี่เพิ่งได้ปืนมาครับ
ตัวแล้ว โอ้
ดาวหนึ่ง
นู่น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 
โอ้ยโอ้ยกำลังจะต่อยเลย
ลูกซองเหรอ ระยะไกลก็สิ้นเรื่อง นี่แน่บัวขาวพลังบัวขาว เฮเวียดมา skill ออก ดาวหนึ่งครับ
เฮ้ยข้างล่างมา ข้างล่างหรือข้างบนวะ
ท่าน
ฮะ
ข้างบนข้างบนเวทมัน skill ไปหาพี่แล้วน่ะผมได้ยินเสียง
ไม่พี่ยิงมันดาวพี่ยิงมันดาวแล้วมัน skill กลับ
ผมขึ้นไปไม่ได้อ่ะพี่
เออไม่ต้องขึ้นมาไม่ต้องขึ้นมา เล่นอยู่ข้างล่างเดี๋ยวมันก็ต้องลงไป
ถ้าไม่ไหวก็ลงก่อนนะ
เดี๋ยวมันก็ต้องลงมา
นี่มันโซน่าป่ะพี่ พี่วงมาแล้ว
รู้แล้วรู้แล้ว
เข้าวงเร็ว
เย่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 
ต่อ
เดี๋ยว
หาบ้านอยู่เลย
มุมเจ็บ
ทางนี้เราต้องดักทางนี้เราต้องดักทางนี้
หาบ้านอยู่เลย
เฮ้ยแ
ทางไหนพี่
ต้อง
ต่เอ้ยเราดักในบ้านก็ได้อันนี้มันยิงกันแค่สองตี้เองนี่หว่าที่เหลืออยู่ไหนวะ
นี่ไงนี่ไง
เอ้ยนี่ไง
มันโดดลงมาแล้ว
โอเคแล้วพี่
เดี๋ยวพี่รอลอยหลังมาให้ เฮ้ยเบียดมันยังไม่ดาว
ดักหินเหรอ
เฮ้ยมันยิงกันอยู่
อุ้ย
ตาย ตาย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 
ตายเลย
บัตรเท้าดาว
พี่มีอีกตัวหนึ่งโบตัวหนึ่งโบแดง
อยู่ไหนวะ
ใต้บันไดใต้บันไดใต้บันได
ข้ามบันไดใช่ปะ
เฮ้ยเฮ้ย ไปติ่มดีกว่าติ่มดีกว่าเฮ้ยข้างหน้า
ตอนนั้น
โกกอแตกกอแตกดาวดาวดาว
แล้วกัน
เอ้โกก็แบ่งให้หมอหน่อยดิ
ผมมีปืนเดียวเนี่ย
เอ้าเมื่อกี้เห็นมี3ปืนนี่ทำไมมันเหลือแค่2
ผมมีอยู่ปืนเดียวอะตอนนี้
ดาวหนึ่ง เฮ้ยเอาไอ้โกโกอย่าโพอย่าโพดักดีกว่าติมดีกว่าเราอะ ออกเทนโลมากโลมากดาวหนึ่ง แล้วเฮ้ยโบเช็คหมอข้างหลัง โลโลโลเฮ้ยก่อจะแตกก่อจะแตกก่อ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 แตก
อยู่ไหน
ตายตายเฮ้ยอีตี้อื่นมาหนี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 อย่างเดียวครับของไม่ต้องหดสนแล้วของมันชิวๆครับ
ข้างหลังข้างหลังข้างหลัง ข้างหลัง ขึ้นไปพี่ขึ้นไป
เฮ้ยมันหนีเฮ้ยเวียดตัวที่พี่ยิงโลนี่หว่า
ใช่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 
เก็บ
ก่อแตกก่อแตก
อ้าวทำไมกูล้มแล้วเนี่ย
บัวขาวพลังแห่งบัวขาวพลังแห่งบัวขาวพลังแห่งบัว
เฮ้ยพี่ข้างหลังข้างหลังมีหรือเปล่าพี่ข้างหลังมาข้างหลังมีข้างหลังมี
เอาหมอหนีอย่าไปช่วยอย่าไปช่วย
พี่มาชุบมาชุบมาชุบชุบกู
อย่าไปช่วย
กูเหี้ยชุบกู
เอาก็ข้างหลังมีไงอย่าไปช่วยเดี๋ยวตายถอยมา
นู่นนู่นนู่นอยู่ไกลอยู่ไกลนู่น
อ๋องั้นช่วยเลย
ไปช่วย
วอชิงตันอยู่ไหน
ทุกคนครับลาก่อนครับ อันตีครับ
โอ้โหเดี๋ยว
เฮ้ย
เดี๋ยว
หมอคันเข้าวับคันเข้าวับไปเลย
เฮ้ยมันหลายคนเกินไปละ
นั่นมาตามพี่ไป
ผมทานเข้ามาไม่ได้ติดตายแล้ว ตามมา ตามมา อย่าแค่สะกิดกูก็ตายแล้วพลีด เดี๋ยวใครมาโอ๊ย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 อยู่นะ ได้ยินแล้ว
โอ้โห
Yes Yes I can help you my team
มาชีบ
กูจะทันไหมเนี่ย
เดิน
เฮ้ย
เดิน
พลีด เฮ้ย อย่าพึ่งโก้พี่มาแล้ว
ผมกำลังจะหมดเวลา
ไม่
พี่จะหมดผมกำลังจะหมด
พี่ผม
เฮ้ย
พี่ผมพี่ผม
<laughs>
วิ่งมาเก็บแล้วก็กลับ
ไอ้พวกเฮียจะมาตามลานจักรวาลกูถึงไหน
หนีแล้วพี่มันตามมา
เอ้ยไม่ตามไม่ตามไม่ตาม อ๋อแป๊บหาฮิวก่อนแป๊บนึงโอ้ มันบอกว่าโอ้ไอ้นี่มันจุกเก่งเกินไปว่ะไม่ตามแม่งละอะไรเงี้ย ถอยไปโก้ไม่ต้องฮิวหนีไปก่อนหนีไปก่อนออกลงไปข้างล่างลงไปข้างล่างตามมาตามมา
ใช่หรือเปล่าครับเราเจอ pro player กันแล้วหรือเปล่าเรานั่นไงยิงโดน
โก้หลังหินซ่อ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 นโอ้โหไม่อยู่ละอยู่ไม่ได้ หมอ ulti กระโดดข้าม ulti ulti please please
นะครับ อุ้ยมันยิงแม่นมากพี่
ล้มแล้ว
เจอกันเมื่อโลกชาติต้องการ ถ้าชาติไม่ต้องการฉันจะไม่กลับมา
อุ้ย
ไอ้เหี้ยวิงแมน
ต้นรถ ต้นยังไม่ได้ทำอะไรเลยลบสี่
อ้าว หมอถอยมาไกลกว่านั้นได้หรือเปล่า
ถอยอยู่
โอ้มันตามเป็นต้นเต็มเลยอ่ะ
ถอยอยู่
ว้าวดริฟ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 
ตอนหนีไป
เฮ้ยมันยิงไม่โดน The Matrix The Matrix
ยิงไม่โดนสักนัดเลย
เฮ้ย The Matrix เออ
หนีไปไม่ต้อง
เอาโดนละโดนละ
หนีไปไม่ต้องสนใจผม
แหละ
ใช่แหละกูจะไปสนใจอะไรละตอนนี้กูจะตายหายแล้ว
ผมไปเก็บไม่ได้แล้ว
เฮ้ยหมออ้อมไปเก็บไปโกได้แต่พี่ต้องล่อ
ได้ผมกำลังจะไป
โอ้มันอ้อมซ้ายก็มา
โอ้ โหใจร้อนนิดนึง
โอเคพี่
มาแล้วโก มาแล้ว เก็บเลย
พวกนายอย่าหวังว่าจะได้ฆ่าข้า มาไล่ถูกคนซะแล้ว
เลยคนที่ชุบเก่งซะด้วย เลิกทำ
เฮ้ยดิ้ง
ให้ผมชุบเลยเปล่า
ชุบไปก็ได้ครับ
พี่ชุบก็คือพี่ชุบขึ้นมาแล้วต้องแยกกันหนีอะเหมือนไม่เชื่อ ออกคนละทางเลย มันยังอยู่เลยนะพี่
เฮ้ย
ใช่ใช่
แล้วแต่มันบวกกันอยู่
ยิงกับใคร
เราแบบฆ่าตัดแบบเก็บ banner แล้วชุบแม่งตรงนี้เลยว่าอะไร
เก็บ banner แล้วหนีไปก็ มันไม่เห็นหรอกไม่เห็นหรอก
มีเวลารูทของซะด้วย รูทรูทรูทให้หมด
อยากจะเก็บของสักปุ๋ยนะคะ
มันไม่มีเกาะทองแล้วอ่ะกูจะมาเอาเกาะทองกลายเป็นเกาะฟ้า
แปลงร่างให้
กี้ใครครับเมื่อกี้ใครมา
เป็นเพียงรัก
เฮ้ย เพียงรักก็ต้องมีคำว่ารักเพียงร
เพลงเพัลงเพลง
กอ๋ออันนั้นเพลงเหรอ เฮ้ย เควินฮัลโหล
มาวิน
วิน เควินเป็นใครอ่ะ
สีม่วง อาจารย์ <laughs> อาจารย์สอนอังกฤษครับ
เควิน
พี่เรียนกับอาจารย์เควินเหรอ
ไม่ครับผมไม่เรียนครับแบรี่มาเรียน
ผมไม่เคยซื้อ
ถ้าถูกรางวัลที่หนึ่งสัก5 ใบนะ ผมจะเลี้ยงหมูกระทะชุดหนึ่ง
โคตรแย่
เอาที่เหลือมาม่าก็แล้วกันขอเพิ่ม
เออ ซื้อมาให้สัก 10 แพ็ค
เพิ่ม add-on มาม่าเนาะ
เออ
แอดออนมาม่า10 ลัง
เออแดกหน้าเหลืองกันไปเลย
เย้ว
แย่ไหมล่ะ
ติดแย้หนู
เจ็บแผลเป็นพาพูดเหรอ
แย่ว่ะ
เย้ว
เฮ้ยผมเจอเกาะผมเจอเกาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อะไรวะเนี่ย
ถ้ากูลงอะไรวะเนี่ย
คุณเพียงรักอะพาหนูพูดแย้
ฮะ อ๋อลงที่
ทำไมพูดตามเขาทำไม
ใหม่ไงแบบลงแต่ที่เดิมๆมันก็เบื่อใช่ไหมล่ะ ลงที่ใหม่บ้างเอาโกเอาโกแลกกัน
แต่ที่ใหม่นี่ไม่มีเหี้ยอะไรเลยยัดแม่
Peacekeeper แลกกัน ไปคราวเนี้ยได้เวลาของเรา Come here come here follow me now
ตอนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว พี่รีบเหรอ
<laughs> เอาเอ้ย
กระสุนมีแต่ปืนไม่พร้อม
อ๋อมาเฉยๆแหละไม่บอกหรอกไอ้หมอยังไม่มาเดี๋ยวเราเตรียมถอยเลย
พี่ผมถือ repeater อยู่กระบอกเดียว
เอ้ยขอไปดูหน่อยนะครับขอไปดูสถานการณ์
แต่ถ้าเป็นยังไงว่าไงเดี๋ยวผมค่อย
ถ้าดาวเดี๋ยวกูก็ร้องเออเองอ่ะ
มากลับมาเป็น <laughs>
อุ้ย
ดูจากทรงแล้วนะครับ
มีก่อให้นะครับ
น่าจะได้ น่าจะได้ลองเออไปพี่ถอยดีกว่า
โกเข้ามา
โอ้อีก
โอ้
เอ้า
พี่เข้าไปทำไมนั่นน่ะ
เฮ้ย
เราไป
จะบอกว่าไอ้เวทเมื่อกี้โลมากหามัน แล้วเกาะกูไปไหนวะ
ไป ลงไป ลงไปโคตรจะ
กูไม่น่าลงมาเลย
สุดยอด สุดยอด
ตายสอง ตายสามมกตี้มา
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เลย
มามามา
มา
มาเลย
มาเลย มาชุบกูเลย
Peacekeeper มาเลย บอกเลยแป๊บหนึ่ง มึงเป็นใครอ่ะ
มึง
เยี่ยมวะ
เฮ้ยพี่ต้นคิวลีเดอร์
Peacekeeper โกคิดถูกว่าที่โยนคี Peacekeeper ให้กูเนี่ย
ที่ถูกมาก
คิดถูกมากโกดูนะ อ้าวกดผิด
ๆโอ้โหเกลือยิ่งกว่าเกลือ
เป็นไง Peacekeeper พลิกเกม
เอ็นกระตุกเลยครับ
พลิกเกมจริงพลิกจนเกมกระตุกไปเลยครับ ผมมาช้าว่ะ
ทุกคนต้องสรรเสริญผม
ฮาเลลูยา ฮาเลลูยาฮาเลลูยาฮาเลลูยา
นี่คือการ
ฮาเลลูยา
แล้วเพื่อนไอออกเทนนั้นมันไปไหนแล้ววะ
ไม่รู้ว่าตายแล้วมั้ง
ใครมี first aid โยนมาให้พี่หน่อย เฮ้ยมามีคนมามีคนมามีคนมา มีคนวิ่งมาข้างบน นั่นใครอ่ะอ๋อมันมีศพอยู่ตรงนั้นด้วยเหรอ โกมีศพอยู่ตรงนี้ โอเคตัวเดียวเองอย่าไปหยอง ชิวๆครับ
ขึ้นไปพี่ขึ้นไป
เฮ้ยมันหนีไอ้เวียดตัวที่พี่ยิงโลนี่หว่า
ใช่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 
เก็บ
ก่อแตกก่อแตก
อ้าวทำไมกูล้มแล้วเนี่ย
บัวขาวพลังแห่งบัวขาวพลังแห่งบัวขาวพลังแห่งบัว
เฮ้ยพี่ข้างหลัง ข้างหลังมีป่ะพี่ข้างหลังมาข้างหลังมีข้างหลังมี
เอาหมอหนีอย่าไปช่วยอย่าไปช่วย
พี่มาชุบมาชุบมาชุบชุบกู
อย่าไปช่วย
กูไอ้เหี้ยชุบกู
เอาก็ข้างหลังมีไงอย่าไปช่วยเดี๋ยวตายถอยมา
นู่นนู่นนู่นอยู่ไกลอยู่ไกลนู่น
อ๋องั้นช่วยเลย
อย่าไปช่วย
ไอ้เหี้ยทิ้งน้องเลยอะทิ้งน้องเลย
เอ้ยเปล่านะเปล่านะเมื่อกี้แค่แบบซ้อมไงซ้อมสถานการณ์จริงไง
อ๋อสอง
เห็นไหมบอกแล้วให้หนีให้หนี
อ่ะเออเออเออมาชุบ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 
บอกแล้วว่าให้หนี มันจะชุบอะไรขนาดนั้นมันดาวแล้ว
พี่มาชุบเอ้ยมาดาเออมาชุบ
เฮ้ยหมอ
เออ
Are you sure โอเค จะชุบก็ชุบ
พี่มันมาละ
ลุกโอ้ลุก ลุก
กูรู้ได้แป๊บเดียวเอง
ไปหมอ ตัวใครตัวมัน เขาออกมาหมอออกมา
นั่นไม่ทัน มันปาระเบิดไฟอัดผม
ก่อแตกก่อแตก ก่อแตกสอง ดาวหนึ่ง
เฮ้ยเฮ้ยพี่
ตายสาม
ตายสองตายสอง
ผมมาให้ผมมาให้มาให้จะไม่มีใครทำอะไรพี่ได้ ไม่มี
หมอ
ไม่มีมาแล้ว
เฮ้ยมันไม่
ไม่เห็น จัด
เออสวัสดีครับไอ้ อะ
โอ้โห โอ้ดีเลยหนีเลยไม่อยู่ไม่อยู่
พี่ พี่หนีเลยพี่หนีเลย ไม่ใช่แล้ว
เฮ้ยมันขี่สลิงตามมาพี่
ลาก่อนนะ
เดี๋ยวมัวแต่เล่นไง เดี๋ยวพี่มัวแต่เล่นเดี๋ยวต้อง
เฮ้ยมีคนเปิดอันตีมา
กูมัวแต่เล่นตรงไหนก็คือหนีก็คือหนี
พี่มัวแต่เล่นเหรอพี่ไปต่อยมันอยู่นั่นเหรอ
<laughs> เฮ้ยแต่ก็ได้นะเว้ย
โอเค อัพแล้ว
พลังแห่งบัวขาว <laughs>
ไปแล้ว <laughs>